Toyota Sport Rider ครับ ทะเบียนประมูลเลขสวยครับ 5432 ขายพร้อมเลขทะเบียนเลยนะครับ รถปี 01 ครับ วางเครื่อง 2J มาแล้วเรียบร้อย ใช้ 2 ระบบเบนซินบวกแก๊ส LPG ทรงหล่อๆ สีสันรอบคันสวยนะครับ ให้ 80-90% บวกๆเลย รอบตัวเงาๆเลย เล่มพร้อมเอกสารครบภาษี 66 นะครับ ยังคงความเป็น Sport Rider อยู่นะครับ ทรง 4 wheel หล่อๆ แค่เปลี่ยนเครื่องเป็น 2J แล้ว ภายในเบาะหนังนะครับ มีแตกลายงา มีขาดบ้างนะครับ คู่หน้าและฝั่งคนขับ คอนโซลลายไม้ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นนะครับ ระบบแอร์ด้านหลังติดครบหมดนะครับ เย็นๆเลย เบาะ3แถวครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ รถขับดีครับ ทรงดีครับ สีโอเค ประหยัดด้วยครับ ใช้ทั้งระบบน้ำมันและระบบแก๊สได้ ระบบแก๊สต้องไปไล่เพิ่มเติมหน่อยครับ จะใช้ได้เฉพาะตอนร้อนๆ เพราะเป็นหม้อต้ม สตาร์ทใช้น้ำมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ4บาน เครื่องนิ่มๆเลยครับ 2J กำลังเหลือๆ รถยนต์นนทบุรีไซน้อยนะครับผมว่าสวิตโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย